นี่ยังใช่ไหมครับครับห้าสี่สามสองสวัสดีครับบางสัรแล้วก็น้องเป็ดมือสีครับผมต้องบอกว่าบางยาเป็นคู่แปลกหนึ่งคู่เลยคพู่นี้ครับเป็ดบางสีปล่อยเวทขึ้นมาบางสันนี่ก็ปล่อยเวทของตัวเองเลยนะมอ่ะเอาไปที่เจ้าบ้านก่อนเลยดีกว่าครับผมบางสันน้องบอกว่ากลับมารอบนี้นี่โกอินเตอร์แล้วก็ดีโด่งดังไปทางมาเลเซียแล้วไฟนี้แปนนลับมาเยอะไหม เห็นว่าไม่ต่นห้าสิบคนสามสามี่สิบคนได้ยังไงบ้างเจอกับรุ่นน้องเพินเรนมัองสีต้องเปิดเลยใช่ไหมรุ่นน้องถามว่าหนักใจไหมผกว่าก็หนักใจหน่อยารุ่นน้องเดี๋ยวนี้วมวยเด็กๆดเดีเด๋ยวนี้รุ่นน้องทั้งสดแล้วก็พัฒนาแข็งแรงขึ้นขึ้นเยอะครับผมก็เราก็ประมาทไม่ได้แต่ว่าผมก็เต็มที่แน่นอนครับครับแล้วบางสานีกังวลอะไรบ้างเขานี่น่าจะสดแหละแต่ว่าเลดเวทเป็นของเราเลยใช่ครับก็ร้อยสี่สิบนก็เวทรตครับผมเราก็ได้น้ําหนักครับผมวันนี้แฟนคลับถามมาจะเปิดเกมเมื่อะไรหยกไหนบ้าง ว่าจะชอบปี่มือก็น่าจะทำไม่ได้อีกต้องรูต้องรู้อะเด้อใจใจก็อยากจกฝีมือครับเพราะว่าแลกมาเยอะแล้วแต่ว่าเราหมยสไตล์นี้มันไม่ได้นะมันเปลี่ยนไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนจะขาดทุนเพราะลงทุนมาเยอะเนาะอ่ะรุ่นน้องยังไงบ้างพี่เขาบอกก็จะฝีมือนี่ไม่ได้แล้วต้องเปิดเกมเลยเราในฐานะผู้มาเยือนแล้ววันนี้ปล่อยเวทมาเป็นครั้งแรกเลยร้อยสี่สิบยังไงบ้างน้อง ก็เสียเปียกเยอะครับวันนี้เพราะว่าเพราะว่าน้ำหนักร้อยสี่สิบเสียเป<อ>ยยรีบยบเพราะว่ารูปร่างต้องชกดูได้เปรียบบางพอสมควรเล้วมีมยาวกว<า>่าครั้งแรกนะร้อยสี่สิบเราทำเราต่อยที่เยอะสุดคือร้อยสามสิบสี่ครับผมยังไงบ้างขึ้นมาร้อยสี่สิบวันี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก็สบายครับน้ำหนักร้อยสี่สิบกินอิ่มนอนหลับอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าเลือกใครมาควบคุมพูดซ้อมบ้างเนี่ยก็มีพี่ยอดเด็กครับพี่ยอดกิตติดาก็เอาหนักๆมาซ้อมด้วยนะเพราะเมื่อวานชนะมาด้วยยอดกิตติดา ถือว่าเราก็อยู่ได้ซ้อมกับเขาด้วยออาฝากอะไรถึงเจ้าบ้านแนวบางสันหน่อยถือว่าอยู่ในที่ใต้แล้วนี้เรามาเยือนเป็นครั้งที่สองเลยพักใต้ก็ฝากพี่บางอย่าเดินเร็วนะครับอย่าเดินเร่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเหนื่อยอ่ะเราเป็นคนจังหวัดทิสเกตครับน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่น้องไฟนี้66ครับ66ก็คุมสบายๆเลยครับฝากพี่น้องทั่วประเทศเลย ก็ฝากเย็บีครับพี่น้องครับวันนี้ผมสู้เต็มที่ครับสู้แน่นอนครับบางสันบางสันฝากแฟนคลับแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศเลยครับสวัสดีครับผมเผมด็กอ่ะตอนมี้ก็ฝากพี่น้องทั่วประเทศแล้วก็เออ่ช่วย ไม่ว่าพี่น้อง FC จากประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมสัญญาจะทําหน้าที่ให้ดีที่สุดไมว่าผลจะออกมาแพ้รชนะก็เต็มที่ในนอนก็ฝากติดตามด้วยครับยืนยันนะวันนี้ว่าจะมีเล่นฝีมือไม่ได้เพราะเรามันสายเดินอยู่แล้วครับผมโอคครับอครับน้องไ้ได้สงนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยว